นี่
แม่จะเหนื่อยนะแต่ด้วยความที่เราต้องไว พอ <laughs> สงสารนางรำอยู่
เนี่ย เมื่อวานว่าจะถ่ายปูนา
สิ่งที่มันต้องได้ก็คือต้องได้ไงสมัย
นี่
ไม่ทันใจก็ไปเองบางทีนะครับ
ปูนานึ่งจ้า
เข้าใจนะครับ
สีเข้มมากอืม
โอ๊ย
เออเออ
กินข้าวก่อนนะคะค่อยกินเมนูนี้ค่ะกินเขามาไปพี่ๆยูทูบเบอร์กินแล้วเนาะดูแลเจ้าของเนอะ
ยังค่ะ
พี่มดพี่โจ
โอ้
น้องอ่าโมน้องก๊อฟ
โม ก๊อฟแม่
พี่แม็กนัม
แม็กแม็กนะ
อยากกินจังเลยไอติมอ่ะ
อีกแล้ว
ยี่ห้อแม็กนัมอ่ะบังเอิญมันได้อ่ะ แม็กแม็กหยอกล้อเฉยๆเนาะ
ค่ะ
หลายคนน่ารักต่อต่อนิดนึงนะครับต่อต่อนิดนึงเนาะ
สีสัน
น่ารักน่ารักมันคือคอนเทนต์มันคือการแสดงนิดนึง
ค่ะ
ชีวิตจริงไม่เอาของใครนะคะ
อันนี้กระท้อน
แต่แอบแซบมาแน่
เฮ้
แอบแซบแน่
ย ก็ต้องมีบ้าง
นะก็มีบ้างอะไรบ้างเนาะ
เนาะต้องมีบ้าง
ปึ๊บ โอ้ยบอกต้องใกล้สิมดย่ามแล้วที่พีพี
อืม เมื่อวานนี้อร่อย
ทีหนึ่งหนหนึ่งกินไหม
กินอร่อย
ท้องเสียไหมคะ
ไม่นะ
นั่น จริงไหมนี่มันเป็นธาตุอ่อนนะ
จริง
ยังเป็นธาตุอ่อน
โมท่าหนักอ่า
พูดเป็นจะแสบเนาะ
เป็นตาแซบ
น้ำไหลไหลแล้วค่ะ
อืม ปลาร้าเขาน้ำตาลปี๊บ
ตาลปี๊บเนาะ ว้าว
มาใส่ไปเลย
กระท้อนปูนานึ่งนะครับ ตำกระท้อนนางรำขอปูนานึ่งหน่อยมีบอมือนี่
อุ้ยเดี๋ยวเรามาดูปูนานึ่งกันยังไม่ค่อยเคยเห็นเลย
อ่า
ดูกุ้งดิ
กุ้งตัวใหญ่นะตัวนี้ตัวแพงนะใช้ตรงนี้เลย
อืม ใช่ยาดีเนี่ยตัวใหญ่มากอ่ะ
ตัวดิ้นนะครับ
หัวหอม
ถั่วหอมคั่วใหม่ค่ะนะครับมันมีร้านประจำอยู่นะครับอยู่ในตลาดไทยอีสาน
อ่าหอมหอมหอม
นางรำหนึ่งกระท้อนปูนานึ่งปูนานึ่งต้องมาแล้วค่ะโอเคครับ
นี่
แม่จะเหนื่อยนะแต่ด้วยความที่เราต้องไว พอ
เนี่ย
สงสารนางรำอยู่
เมื่อวานว่าจะถ่ายปูนา
สิ่งที่มันต้องได้ก็คือต้องได้ไงสมัยไม่ทันใจก็ไปเองบางทีนะครับ
นี่ ปูนานึ่งจ้ายากนะ
เข้าใจนะครับ
อืม
ปูหน้าหนึ่งเด้อค่ะอีปูหน้าหนึ่งค่ะใครที่ไม่เคยกินนะปูนานึ่งห้ามใส่เลยค่ะมันเป็นกลิ่นแบบนี้
ค่ะกลิ่นเฉพาะอืม
นะนะครับ บอกว่าเน่านะครับปากคุณละเน่า <laughs> ของดีอีสานนี่นี่นะครับบางเทื่อนะติวิจารณ์มีเหตุและมีผลเนาะนะครับคุณไม่เคยกินก็ไม่ต้องใส่
<laughs> ค่ะ
มันหอมนี่ค่ะพี่พี่หอมปะค่ะ
อุ๊ยอร่อยนะ ปูม้า
มันเน่าปะ
ใช่
<laughs> จ้าผู้ใดเสียเอาปูเน่าให้ลูกค้ากินเนาะเออมันหลายๆอย่างพี่น้องนะครับไม่เคยกินก็บ่ต้องใส่เด้อนะครับ
โอ้ดูน่ากินมาก
ดูดิ
เผ็ดเปรี้ยวหวานนะ
สีสันคือแบบ น้ำลายยั่วมาก สีเข้มมาก อืม
โอ้ย
เออเออ
กินข้าวก่อนนะคะค่อยกินเมนูนี้ค่ะ
<laughs>
มันเสียนั่น
อืมมันสีอันนั้น
น้ำลายแตกแล้ว
มันเสียน้ำน้ำน้ำลาย
อืมดู
เห็นแล้วน้ำลาย
น้ำลายชอง